โอเคนะครับก็วันนี้เป็นการประชุมคณะกรรมการป้องกันปราบปรามการเผยแพร่ข้อมูลเท็จในสื่อสังคมออนไลน์นะฮะหรือคณะกรรมการ เฟคนิวนะครับในช่วงที่ผ่านมานะครับซึ่งก็มี คดีที่เราดำเนินการปิดกั้นตามคำสั่งศาลไปแล้วทั้งหมด12คำสั่งรวม164 URL นะครับ แต่แล้วก็ดีครับก็ยังมีประเด็นคือ ยังมีอยู่ Facebook นะอยู่8บัญชีนะครับซึ่งผมเคยแถลงข่าวว่าศาลมีคำสั่งให้ปิดกั้น ซึ่งวันนี้เราก็ส่งเรื่องไปที่ Facebook แล้วแต่ Facebook ก็มีการเจรจานะครับยังไม่ยอมปิดกั้นบัญชีดังกล่าวให้เรา ครับซึ่งอันนี้ผมก็จะบังคับใช้กฎหมายดำเนินคดี กับ Facebook ทั้ง Facebook ในประเทศไทยและ Facebook สำนักงานใหญ่ที่อยู่ต่างประเทศต่อไปนะครับเพราะถือว่า Facebook ก็เป็น แพลตฟอร์มหลักทางโซเชียลมีเดียที่ใช้กันมากในคนไทยแต่ว่าท่านก็ต้องมีส่วนรับผิดชอบต่อปัญหา ความสงบสุขในบ้านเมืองของเราด้วยนะครับ อีกเรื่องนึงที่พูดกันก็เรื่องเกี่ยวกับการพนันออนไลน์นะครับซึ่งช่วงนี้ก็มีการ คือจริงๆที่ผ่านมาก็มีเว็บพนันออนไลน์อยู่ในระบบเยอะ มากอยู่แล้วนะครับ ซึ่งทางเจ้าที่ตำรวจแล้วก็ทางกระทรวงก็พยายาม ปิดกั้นแล้วก็ดำเนินการจับกุมดำเนินคดีอยู่มาโดยตลอดแต่ช่วงนี้ที่มันจะเยอะเป็นพิเศษก็คือเรื่องการแข่งขันพนัน ฟุตบอลยูโร แล้วก็ประกอบกับมีการโฆษณาประชาสัมพันธ์โดย อินฟลูเอนเซอร์พริตตี้กูรูคอลัมนิสต์เกี่ยวกับบอลเนี่ยฮะ ก็มีการมาวิพากษ์วิจารณ์ เพื่อให้คนเข้ามาติดตามการดูฟุตบอล ในขณะเดียวกันก็โฆษณาเชิญชวนให้คนไปเล่นพนัน บอลออนไลน์ด้วยนะครับซึ่งอันนี้ผมเป็นสิ่งที่ ผิดกฎหมายนะครับเพราะว่าคนที่เชิญชวนให้เล่นก็มีความผิดเท่ากับเจ้าของบ่อนนะครับ สองก็คือว่าสิ่งที่เขาทำเนี่ยมันเป็นการส่งเสริมให้ เยาวชน คนรุ่นใหม่ซึ่งไม่เคยสนใจการพนันเนี่ย ก็เข้ามาสู่วงการพนันมากยิ่งขึ้นนะครับเพราะท่านไปยุยงให้เขาเข้ามาเล่นการพนันออนไลน์ซึ่งสุดท้ายก็คือ ทำให้คนเหล่านี้เสียเงินเสียทองนะครับเสียอนาคต ซึ่งทางนี้ทางกระทรวงให้ความสำคัญเรื่องนี้เป็นอย่างยิ่งนะครับก็ได้ประสานกับทางเจ้าหน้าที่ตำรวจและผู้เกี่ยวข้องให้ เราต้องติดตามดำเนินคดีกับคนเหล่านี้ด้วยคนที่มาโฆษณาเชิญชวนให้คนเล่นพนันบอลออนไลน์นะครับ
นายแบบนางแบบยูทูบเบอร์ต่างๆที่มีส่วนชักชวนให้ผู้อื่นเล่นการพนันนะครับซึ่งเป็นความผิดตามพรบการพนันมาตรา 12 นะครับมีอัตราโทษจำคุกไม่เกิน 2 ปีปรับไม่เกิน 2 เดือนนะครับทีนี้ทางท่านรัฐมนตรีนะครับ DS นะครับก็มีดำริว่าบุคคลกลุ่มนี้เนี่ย อาจจะเป็นผู้ที่ มีอิทธิพลในการชักชวนให้บุคคลอื่นนะครับทั้งผู้ใหญ่หรือเด็กและเยาวชนเนี่ยเล่นการพนันเพราะฉะนั้นเนี่ยท่านก็ได้สั่งการให้ทางตำรวจนะครับ โดยเฉพาะในหน่วยของทางบชสทนะครับและบกปทเนี่ยให้พิจารณาดำเนินการกับ ผู้ที่ชักชวนนะครับในลักษณะเน็ตไอดอลหรือผู้ที่มีชื่อเสียงต่างๆนะครับซึ่งน่าจะมีผลการปฏิบัติที่ชัดเจนในสัปดาห์หน้าครับ